Every day is a hustle day.
I don't know if I can stand
In this life, so I pray. Uh-huh. I thank God for today, for living this life, for living thug life. Every day is a hustle day. I don't know if I can stay in this life.
สวัสดีครับ Bling Kitchen นะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวครับ ช่างคนอื่น ผมทำได้คนเดียว ไม่ต้องมีเดย์ไทเทเนียมเฮ้ยเร็ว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 เยอะนะเนี่ยวันเนี้ย เยอะนะเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เราก็มา Bling Kitchen อีกรอบนะ
อืม
เรามีแขกรับเชิญคราวนี้ไม่ได้เป็นหนุ่มหล่อแล้ว
แต่เป็นสาวน่ารัก
ใช่ของหนุ่มหล่อคนหนึ่ง
เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ของใครวะ
พูดได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถามเขาเองแล้วกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดถามมาเองนะเออโอเค
เออต้องบอกว่าคนนี้นะเว้ยกูเคยทำงานกับเขามาตั้งแต่ตอนเขายังเป็นเด็กๆวัยรุ่นอยู่เลยตอนนี้เขาบอกว่าเป็นแบบว่านางสาวแล้ว
อืม อืม คือตัวเท่ามึงแล้ว
ไม่ยังอีกนิดนึงอีกนิดนึงเนี่ยมึงจะทำอะไรให้เขากินวะ
วันนี้อ่ะวันนี้เราเราไม่รู้นะเขากินซีฟู้ดชอบกินหอยหรือเปล่าแต่เราจะทำหอยแมงภู่นะครับนี่เป็นหอยแมงภู่นะครับส่งตรงมาจากฝรั่งเศสนะครับดูจากรูปร่างครับจะสีดำเปลือกจะเล็กๆนะครับเนื้อของเขาเนี่ยจะนิ่มกว่าบ้านเราเยอะเลย แต่ว่าสำหรับที่บ้านนะครับ ถ้าเราอยากทำเมนูที่กำลังจะโชว์ให้ดูนะครับใช้หอยแมงภู่บ้านเราก็ได้นะครับหรือว่าถ้าอยู่ที่ซูเปอร์ก็ไปซื้อหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะแบบที่เดย์ชอบหอยใหญ่ๆเขียว
อ๋อ <laughs> เฮ้ยแต่ต้องบอกว่าเฮ้ยทำไมหอยจากฝรั่งเศสนี่ถึงอร่อยนะ
ก็น้ำก็อาจจะแบบผมว่าจากที่ไหนก็ได้ถ้ามันมาสดนะครับ
ไม่รู้นะ
ถ้าไม่ได้มา frozen เนี่ย
อืม
นะแล้วน้ำที่หอยเนี่ยอยู่เนี่ย เป็นน้ำที่ใสที่ดีที่มี nutrient ที่เยอะ nutrient คืออาหารให้เขาเยอะเนี่ยมันก็คือจะทำให้หอยนี่หวาน
อ่า ใช่ ใช่
นะครับรสชาติดี
ไม่รู้นะอ่ากูเป็นคนชอบที่แบบอะไรที่หอยมันเล็กๆอ่ะ
ๆอืม อ่า แล้วเหรอได้ได้ได้
<laughs> ไม่จริง แล้วคือไอ้เหี้ยมันจะไปถึงนู่นโอเคมันใหญ่ไปมันแบบว่ามันชุยไปมันต้องแบบว่ากรึบ
อ๋อโอเค อืมอ๋อกึ๊บทีหนึ่งใช่มันไม่ต้องไม่ต้อง
ทีหนึ่งนะ เออคือ
area ไม่เยอะ
<laughs> เออโอเคงั้นก็เดี๋ยวรอเขามาแล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวเราเข้าเรื่องแล้วกันแล้วรอเขามาเราก็ให้เขามาช่วยเราทำอาหารมื้อนี้ของเราเลย
เออ ง่ายๆอีกแล้ว
ง่ายๆ ถ้าเรามีเวลาเราทำพาสต้าให้กินด้วย
เออ
เออ
Yeah. Titanium motherfucker. What up? It's Rastafari in this motherfucker. What up? The official hype man.
แม่งโอ้ยโผล่มาจากไหนเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี
เป็นนางฟ้ามาจาก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาบานนะว่าไม่เห็น
อืมจ้า
<laughs>
นี่เราเคยเจอกันมาตั้งนานจำเราได้ปะ
นานจำได้สิคะ
อืม ตอนนั้น
หน้าตาโดดเด่นขนาดนี้
<laughs> ขอบคุณครับ วันนั้นเจอกันก็อุ้ยตั้งแต่สมัย Elephant White เนอะ
ใช่สองปี
เออสองสองปีแล้วเหรอ
ค่ะ สองปีแล้วใช่
จริงนี่เรานึกว่าประมาณห้าปี
ไม่ถึง
<laughs> เออสวยขึ้นนะไปทำอะไรมาเนี่ย
ขอบคุณค่ะไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ค่ะ
โตขึ้น
โตขึ้น
โอ้
สูงขึ้น <laughs> ตอนนี้ตัวเท่ากันเลยนะครับท่านผู้ชม
แต่อ้วนขึ้นนะจาก Elephant White อ่ะ
เอ้ยโอเคเพราะว่าผู้หญิงอ่ะ
อ้วนขึ้นแล้วสิอ้วนขึ้นมาแปดโล
ผู้หญิงเขาบอกว่าต้องมีน้ำมีนวลใช่ไหมถูกป่ะโอเคก็ชาลีพูดอะไรหน่อยไหม
ไม่ไม่พูดแล้วโอเค
ชาลีทำไมเขินเหรอ
แค่ถามว่า
นี่เป็นเชฟอ่ะ
ใช
ใช่เป็นเชฟครับที่นี่เคยมาที่ร้านที่ทานที่ร้านนี้ป่ะ
่
เคยค่ะนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ป่ะอืมมาใครเห
ใช่
ตายแล้ว
รอ
ไม่บอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาใครอ่ะไปเดี๋ยวเลยไม่รู้เลย
<laughs>
มากับพี่เดย์เจอพี่เดย์กิน
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ข้าวอยู่กับสาวเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ตกใจ
ไอ้
เห็นไหม
เลยมากับ
หน้า
เห็นไหมเขาก็กินข้าวอยู่กับสาวลน
พี่เดย์
ไอ้นี่
เลย
ตายแล้ว
อยู่หน้าหม้อไม่ได้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมากับพี่เดย์เดี๋ยวมันจะผิดนะเออจำได้วันนั้นอ่า
ได้ อืม
เรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ก็เดินมากับผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ
ค่ะใช่
อืม
ว่ารูปร่างสูงใหญ่หล่อพูดได้ไหมว่าใคร
ก็พูดขนาดนี้แล้วเนี่ย
อ่าโอเคเราไม่รู้ว่าใครอ่ะชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องรู้หรอก
อาจารย์จ้า
อืมทานมัสโซ่ไหมครับทานหอยแมงภู่เปล่า
ก็ทานบ้าง
ทานบ้างก็ไม่
ใช่
โอเคต้องถามต้องถามว่าไม่กินอะไรบ้าง
<laughs> ชอบชอบทานอะไร อืม ใช่
ไม่กินผัก
ไม่กินผัก
ค่ะ
แล้วจะโตไหมเนี่ยเออ
ก็ถึงตัวแค่นี้ไง
ก็ก็ได้แค่เนี้ยแหละพี่เดย์ก็ไม่กิน
อ๋อ
โอ้โหเราเป็น vegetarian นะ
นี่เดมันกินแต่ผัก มันไม่กินเนื้อเรื่องมาก
เอ๊ะ นี่หาว่าเราเตี้ยใช่ไหม
<laughs> ตกลงตอนนี้มีแฟนป่ะเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้
ตอนนี้เหรอคะ
อืม
ดูดูกันอยู่ <laughs> ไม่ใช่ละ
โหพูดเหมือนดาราเลยเนี่ยสุดยอดนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ดูดูกันอยู่ครับผมท่านผู้ชมอืม
ก็เมื่อกี้แบบว่าดีมากเลยเมื่อกี้มาคุณแม่ก็เลยแม่คุณแม่ยังจำเราได้อยู่
ค่ะ อืมจำได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าหน้าตาเรายังไม่เปลี่ยนยังดูเด็กอยู่
แล้ว <laughs> ก็มันได้แค่นี้ <laughs> แล้วตอนนี้มีงานอะไรที่เราควรดู
ติดตามใช่ไหมคะตอนนี้จะมีภาพยนตร์ค่ะเรื่อง
ติดตามใช่ใช่
Fighting Fish ค่ะดุดวลดิบค่ะชื่อ
กันยา
อืมแล้ว
ไทย
Fighting Fish นี่เกี่ยวกับปลากัดหรือเปล่าเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า
ก็ไม่มันเกี่ยวเหมือนกันเป็นแบบการสู้กันแบบไร้กฎกติกาอย่างเงี้ยซึ่งปากัดเหมือนเวลาเขาให้มากัดกันเนี่ยมันจะกัด
อืม อืม อืม
อืมอืมอืม
กันจนตาย
ใช
อืม
ก็เหมือนอันเนี้ยคือ่สู้กันเหมือนว่าถ้าแพ้ก็ต้องแลกด้วยชีวิต
เอ้าแล้วยูเล่นเป็นอะไร
ก็เป็นแบบว่าสวยๆอยู่ในนั้น <laughs> ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าไปตี
ก็เหมือนเดิมใช่ไหม
ดราม่าด
กับเขา
อย่างที่ Elephant White ก็แบบว่าอื้อหือสวยๆเดินอยู่ท่ามกลาง
ราม่าอย่างเงี้ย สวยที่ไหนแล้ว <laughs> มันผีแล้วเป็นไร
<laughs> เออแต่โอเค
อันนี้นั่งอยู่บนรถเข็นอะไรเงี้ยโดนแบบรถชนพิการข่าวดีคือหนังของเราเนี่ยทางต่างประเทศเนี่ยซื้อไปฉายทั่วโลกแล้ว
อืม อ๋อ
ค่ะถ้าเกิด
โอ้โหนี่พูดเก่งมากเลยเนี่ย
อืม เก่ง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 
ค่ะถ้าเกิดคนไทยได้ดูก่อนก็จะดีมาก
โปรโมชั่นดีมากก็วันหลังก็เอาผมไปเล่นบ้างก็ได้นะครับ
<laughs>
<laughs> เล่นเป็นไรคะเล่นเป็นปลากัด
อืมเล่นเป็นโจรแบบ
โอ้โห
<laughs> เล่นเป็นโจรนะ
ว่า สส่วนใหญ่เราก็เล่นเป็นประมาณนั้นอยู่แล้ว
bad guy อะค่ะ
เออไม่ไม่พ้นตรงนั้นอ่ะ
เหมือนใน Elephant White อะ
เออแล้วเสร็จแล้วก็ห้านาทีตายไปเลย
เป็น bad guy แล้วก็ตาย
<laughs>
อ่าเดี๋ยวจะทำอะไรนะอ่ะอธิบาย
วันนี้เราทำ steam mussel ครับ ก็คือเอาหอยแมงภู่เนี่ยหอยแมงภู่ฝรั่งเศสเนี่ยไปอบกับไวน์นะครับ
อือฮึ
กับครีมเนย แล้วก็จะมีกระเทียมนิดนึงมีหอมใช่
จิ๋วมากอะ
ครับจิ๋ว
อันนี้จะ มันจะเล็กกว่าของบ้านเราหน่อย แต่ว่าเนื้อข้างในนี่จะหวานและนุ่มกว่านะครับ
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยเราจะให้ อาจารย์เนี้ย หั่นหอมอ่ะให้เป็นลูกเต๋าอย่างเงี้ย
ลูกเต๋า
ให้ได้
โอ้
เห็นป่ะ นะเราสอนวิธีเอออันนั้นของอันนั้นของยูนะอันนี้ของไออ่ะ
สอนก่อนต้องสอนมึงต้องทำให้ดูก่อนเว้ย เออเออเออ
Get out my way! Get out my way!
ไม่ทำแบบนี้นะ
Where's my drink at? Get my drink! Now! Fuck you!
โห
ลองดูลองเราอยากจะเห็น
แล้วก็บั้งอีกทีหนึ่งนะ
คือแบบอาทิตย์ที่แล้วหนูเพิ่งไปถ่ายรายการที่เขาให้ทำอาหารเหมือนกันแล้วก็
อืม
กระทะไหม้สตูดิโอเลยอะ
เอาไปเลย
จริงดิ
<laughs> พรมไหม้เลยอะ
ปกติไม่ทำอาหาร
ไม่ทำค่ะ
แล้วให้ใครทำ
แม่
แม่ทำแล้วปกติ
นะ
<laughs> อยากกินข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องออกไปอ๋อ
กินข้างนอกง่ายดี
ใช่กินข้างนอกมากกว่าง่ายดีทำเป็นทำไข่เจียวเป็นไข่เจียวไข่ดาวเป็น
ทำไข่เจียวเป็นปะ ทำไข่ต้มเป็นปะ
อ่ะเอาให้ได้อย่างงี้นะ
ทำไข่
ไข่ไข่ตุ๋นก็เป็น
ลวกเป็นปะ แหม
อืมอ่ะ
เลย
ปิดมาทีละเส้นทีละเส้นลองดู
ลองดูลอง ระวังนิ้วนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนรายการเรามีประกันป่ะครับ
ไม่มีครับตัวใครตัวมัน
<laughs> มีแบบ ambulance ไหมคะ
ไม่เป็นไรโรงพยาบาลสมิติเวชอยู่ตรงนี้เอง
หนาไปปะ
เราก็จะรู้เลยนะครับว่าใครทำกับข้าวไม่เป็นหรือทำเป็นบ้างนะครับท่านผู้ชม
กลัว
เราก็จะปล่อยให้เขาทำไปเรื่อยๆเราจะปล่อยให้เขาทำไปเรื่อยๆ
โอเคได้เกือบแล้วเกือบแล้วโอเคโอเค นะโอเคได้แล้วตอนนี้เราบั้ง
จนให้สำเร็จ อ่าโอเคเอาละครับระวังนิ้วนะครับ
across ด้านล่างเออ โอเคแล้วข้างบนอีกเรื่อยๆสักสี่ที
โอเคอ่าอีกอันหนึ่ง
หันไปเลย
ระวังนะ
ซอย นั่นแหละ
นี่
เออ
แน่
เดี๋ยวก่อนแหวนนี่หัวใจนี่ใครให้มาเหรอ
เนี่ย
ร้านค้าร้าน
อ๋อ
ร้านค่ะ
หนึ่ง
ซื้อหรือให้
<laughs> แหมเขาให้มา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเราแซวเฉยๆนะ
อ๋อเหรอ ใช่
เราเข้าใจนะว่าเพื่อนอะไรอยู่
เป็นอะไรอยู่
ไอ้มากินที่ร้านเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจองตรงนี้ให้
เออเออแอบไปเลยมุมนู้นเลยมึง
<laughs> แอบทำไมแหม
อ๋อตอนนี้ไม่ต้องแอบแล้วใช่ไหม
ไม่เคยแอบไม่เคยแอบ
โอเค ไม่เคยแอบโอเคเพื่อน
โอเคแอบ
ไม่ใช่พี่เดย์อ่ะพี่เดย์มานะโอ้โหเชื่อไหมนั่งอยู่ตรงนี้นะ
เก่งมากเลย
อืม
แต่แบบใส่ไอ้โม่งใส่แบบ
ใครใส่โม่งเราเหรอแล้วจะใส่โม่งทำไมอะ
ปลอมตัว
เรื่องเขาเยอะเรื่องเขาเยอะอ๋อนี่ใช้ได้นะครับ ดีกว่า
สมมติ
ใช้ทำอาหาร
ดีกว่า
ดีกว่าไอ้
ได้อะ
ทูพีนะครับดีกว่าต้มทู
ต้อง ดีกว่าไอ้ต้องอ่าเก่งมาก
พีเยอะนะครับ ดีมาก โอเค เราก็ได้หอมแดงที่หั่นไว้นะครับ เป็นลูกเต๋าเล็กๆ โอเคนะเราจะเริ่มทำอ่า steam mussel เปิดไป
โอเค
โอเคครับเริ่มเมนูนะครับ เราก็จะเอาเนย
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ยูผัดนิดนึงนะ
โอเค
No, no. We don't give a fuck what you do. We don't, we don't. We don't give a fuck what you do. No, no. We don't give a fuck what you
แล้วคิดยังไงกับผู้ชายที่ทำกับข้าว
ชอบค่ะ smart ค่ะ
อืม
smart ว้าย ผมอีแป้นเกือบแตก
Yeah, yeah, more loud Johnny Black Shy, yo, my dear. Look at Greasy and my T Z. South Saint Nine Luck. Chase on through a white Reezy. I lay nah, bigger than your head like la they die.
เรามีหอมนะครับที่หั่นไว้แล้วก็มีใบเบนะครับ แล้วก็ thyme leaf นะครับ ผัดกันเนยนิดนึง
อ่า
นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาไวน์ขาวเนี่ยนะครับ
เอาเสร็จแล้วกิน
เฮ้ย
ไวน์ขาวประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับ ใส่เข้าไป วางหน่อยนะ
ให้เขาทำสิเขาจะได้รู้จักทำการทำกับข้าวบ้างเคยคิดจะทำกับข้าวบ้างไหม
ได้ อ่ะ คนไหม
ก็เคยนะคะตอนเด็ก
เห็นไหมหอมแล้วหอมแล้วหอมแล้วเคยคิดบ้างไหม
โอเค ตักกระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ
เคยแต่แบบพอทำแล้วไม่มีใครกินก็หมดกำลังใจ
โอ้ขนาดนั้นเดี๋ยวชวนเดย์กับชาลีไปได้นะจะไปกิน
หนึ่งช้อนใช่ไหมคะ เชื่อไหมว่าเคยตอนเด็กๆอ่ะทำแต่ไม่มีคนสอนไงทำเหมือนทำไข่เจียว
อ่า
แล้วก็มันจะมีเหมือนถ้วยหม้อข้าวหม้อแกงเหมือนหินอ่อนเหมือน I don't know
หม้อดินเหรอ
เหมือนหม้อดินย่าหม้อดินแล้วพอทำก็แบบให้ทุกคนกินก็แบบไม่มีใครกินแบบสิบกว่าคนแล้วเราก็แบบงอนนะตอนนั้นยังเด็กอยู่ทีนี้ทุกคนก็เลยพอเรางอนทุกคนบอกอ่ะอ่ะเนี่ยไปให้หมาหน้าบ้านกิน
อ่า โอ้โห
แล้วเราก็เทให้หมากินหมามันดมแล้วมันเดินหนีอ่ะเราจากนั้น
โอ้
เขาเรียกว่าหมาเมิน
ไม่ทำอีกเลย
เรียกว่าหมาไม่แดก
เราจากนั้นก็เลยไม่ทำอีกเลย
ในนี้ตอนนี้เราก็มีหอมนะครับกับกระเทียมที่ผัด
เดี๋ยว
ค่ะ
ใส่ใส่ไปเลยฮะโอเค
กับเนยใช่ไหมครับใส่ไทม์ใส่ bay leaf ไปแล้วนะ
ไปต่อ
พวกนี้ใส่หมดแล้วนะ
อ่า
เกลือนิดนึงแล้วก็เติมครีมนะครับ พอเติมครีมเสร็จรอให้เดือดนิดหน่อยนะเราก็จะใส่หอยแมงภู่เข้าไปแล้วก็ปิดฝา
อืม
อืม
ปิดฝาเสร็จเราก็มานั่งคุยกันประมาณสักห้านาทีนะครับ
แล้วก็จบ
รอให้หอยมันเปิด
อ่าหอยจะเปิดในประมาณกี่นาที ห้านาทีก็
หอยประมาณห้านาทีก็ได้แล้วครับ เราเอาฝาปิดไว้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็หลังนั้น คือไม่ต้องให้สุกมากนะ
ยิ้มอะไร
ไม่ไม่เลยขำอ่ะ รู้ เลย
I'm still I'm still here <laughs> โอเคหอยแมงภู่นะครับ
โอเค อ๋อ you still there
ประมาณสี่ร้อยกรัมระวังนะ
โอเค
Talk shit กู make hit กูพูดจริงกูทำจริง
อธิบายไม่มีฝานะครับ เหมือนที่นี่นะครับ ก็เอาอันเนี้ย
ใช่กระทะผิด
นะครับปิดเลยครับ จบ
แป้วเป็นไงบ้าง
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ
หอยเปิดแล้วหอยเปิดแล้ว
หอยก็นี่ครับ หอยเปิดแล้วสุกแล้วนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเราให้พี่ชาลีดูหอยนะคะว่า
ครับ
พร้อมยัง
ไม่กล้าไปต่อเลยไม่กล้าเล่นต่อนะครับ วันนี้มาไม่เป็นไร
เอ๊ะบอกว่าชื่อกัจจังนี่ทำไมเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่ชอบดูด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ใช่จะ
อ๋อเหรอเออ
อืม
มีตัวแบบกัจจังที่มันกินทุกอย่างอ่ะ
อ่ะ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 
บิงบิงอยู่แม่ชอบตัวนั้นค่ะ
เออเออเออ แต่คุณแม่ยังสวยนะ
ค่ะ
ที่เจอ
พี่แนนต้องการอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ต้องการอะไรเลย
ไม่ต้องการอะไร
ต้องการอะไรปะ
แค่ต้องการรู้ว่าทำไมชื่อกัจจัง
โอเค
อืมโอเค
ไหนพี่ชาลี
เออเห็นตัวคุณแม่ไงต้องการอะไรหรือเปล่า
เปล่า ไม่ต้องการอะไรเลย
เกลืออีกนิดนะครับ
นี่คือเกลือเหรอ
ใช่ครับ เกลือเป็น pink salt จ้ะ
อ๋อเหมือนซอสที่มันเอาไว้แบบรองกับพวก
ลองชิมดูได้
no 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 no
ไม่ไม่
oyster ปะอันนั้นมันจะเม็ดใหญ่กว่า
ไม่ได้อันนั้นมันใหญ่กว่าหน่อยอืม
อันนี้แพงกว่า
อันนี้แพงกว่าครับ ใช่
แม่แม่แม่ขอถุงซิ่วหน่อยนะ
<laughs> ตอนจบแล้วเราก็จะบีบเลมอนนะ
บีบไปเลยไหมบีบเลยไหม โอเคบีบเลย
เราก็เรียบร้อย
เอาใส่ไปเลยได้ไหม
ได้ใส่เลยก็ได้
อีกสักอันหนึ่งนะ
อืมหยิบไปครับ
กูทำจริง make it dirty กู make it nasty ทุกๆหยดทุกๆคำพูดมัน
เคยมาที่ร้านใช่ไหมครับแล้วทำไมได้เลือกมาที่ร้านหรือว่าได้ไปได้ยินมาจากไหน
ค่ะใช่ใช่ ก็ร้านมันแบบไม่มีคนดีค่ะ
อ๋อขอบใจ
<laughs> ล้อเล่นไม่ร้านมัน happening
จะบอกว่ามันจะเป็นแบบว่า hiding spot ก็ได้
hiding spot
hiding spot
อยู่ตรงแบบหลบลานจอดรถ
ไม่รู้ต้องไม่ต้องมา hide นะแต่ก็เออนะจะเป็น hiding spot ก็ได้มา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 นะครับ
เนี่ย แต่มันดีมากเพราะว่าสมมุติจะมาเป็นครอบครัวก็มาจัดเลยเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าวันเกิดเราก็เนี่ยมาตั้งตรงนี้แหละใช่ถูกต้อง
แต่มันชิลนะคะ ใช่ข้างในก็บรรยากาศดีนิดนึง จัดที่นี่เหรอคะเออจะวันเกิดเราแล้วเหมือนกันเรามาจัดที่นี่บ้างได้ไหม
ได้มาให้หมดเลย
นี่เกิด September เหรอ
เกิด October
อ๋อโอเค
ten October
ten October
Yep.
mm.
โอ้โหเหมือนพี่สาวเราเลย
And Libra.
Uh, like free dishes.
So you're Libran? Yeah, sure.
<laughs> Really? โอ้โหน่ารักมาก
กล้าขอกล้าให้มาเลย
ทุกคนคะมาร้านนี้บ่อยๆนะคะ
<laughs> แหมกว่าจะ
อาหารอร่อยมาก
กว่าจะช่วยกูได้
ร้านอยู่ที่ไหนนะ
ร้านอยู่ที่ทองหล่อสิบเอ็ดค่ะ
อ่
นั่นแล้วครับ
เออ
า
ข้อมูลเป๊ะ
เป๊ะมากเป๊ะมาก
มาจริงเห็นไหม
มาจริงใช่ดีโอเคครับหลังจากที่เราทำ steam mussel แล้วใช่ไหมเราก็ได้หนึ่งจานละนะ
อ๋อ ใส่ ค่ะ
ใช่
อันนี้จะเป็นหอยอบไวน์นะครับแล้วก็ถ้ามีเส้นพาสต้าอยู่ที่บ้าน
อ่า
อืม
นะเอาก็มาใส่ในน้ำที่เหลืออยู่ในในหม้อเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะได้พาสต้าอีกหนึ่งจานด้วยเติมเกลือเติมพริกไทยไปอีกหน่อยนะครับแล้วก็เติมเส้นพาสต้าที่ลวกไปแล้ว เราก็ต้มไปให้เขาอุ่นร้อนขึ้นมาแล้วก็นั้นก็ใส่
ไอดีดี
โอ้
จานได้เลย
เออแล้วตอนนี้ยังเรียนอยู่ปะหรือว่าทำงานแล้วเรียนอยู่เรียนอยู่
เรียนอยู่ค่ะ
อืม
อยู่ที่สแตมฟอร์ดค่ะอยู่ปีสอง
ที่ไหนอะ สแตมฟอร์ด
ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบสามปีจบอะค่ะ
เหรอ
ที่นี่หรือที่หัวหินจ๊ะ
ใช่ที่นี่ค่ะ
major อะไรอ่ะ
อืม
Major Com Art ค่ะเป็นเป็นใหญ่
major คอม
อืม
พวกแกนั้นทำไม่ดีควรทำให้ดีเธอพวกฉันก็หรือว่าแกนั้นทำไม่ดีแกควรจะพอแกควรจะพอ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 ดีกว่าเพราะพวกแกนั้นสไตล์ขึ้นละฉันเห็นแล้วฉันก็ไม่อยากจะได้แกมีสไตล์ฉันมีสไตล์มาเจอกันได้อะแต่พอแฟนเพลงฉันคนหนึ่งก็อยู่กับวงที่ร้องว่าไฟอะเราสปาไรมีมานานถ้ายังไม่รู้ก็อย่าทำลายอะ
โอเค
ไม่ไหวแน่นอน
บิดอันนี้ได้ไหมอะ
ได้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 เอาเลยเอออยากจะ
เฮ้ยจริงเหรอเด็ดมาเลยเหรอคะ
จริง เต็มเลย
อุดมไปด้วย acid ฝุ่น
พืชผักสวนครัว
อืม
รายการนี้ชื่อว่าครัวเงินครัวทองนะครับท่านผู้ชม
ครับผม แล้วเราก็ได้ครับหอยสองจานเป็นพาสต้าจานนะครับแล้วก็เป็นอบไวน์ขาวกับครีม butter parsley นะครับอีกอีกจานหนึ่งนะครับ
ค่ะ อือหือ
กัจจัง steam mussel
ถ้า ได้เอาไปลองทำที่บ้านนะครับหรือไปทำให้คนพิเศษคนคนนั้น
Uh-huh. I thank God for today, for living this life, for living thug life. Every day is a hustle day. I don't know if I can stay in this life, so I pray. Uh-huh.
เดี๋ยวป้อนก่อนเดี๋ยวป้อนพี่ชาลี
อือหือโอ้โหขอบใจนะ นะหาว่าเราเปรี้ยวไม่พอใช่ไหม
กินสิ
อืม
Thank God for today.
อร่อยไหมกรอบไหม
ให้เรากินหอยทั้งอันเลยเหรอ
Crispy
ต่ำสุดในสลัมของจิตใจ ตกอยู่ในหลุมมันโดนฝังจิตมันพัง
เอ้จิม
มีผนังอยู่สี่มุม
เป็นไง
ฝีมือตัวเองคนด้วยนะเนี่ย
อร่อยค่ะ อืม หนูคนเลยนะ
ใจพึ่งใจมันแพ้ไปกับครึ่งตกในนรกโลกของความจริงอยากจะยิงระเบิดหัวทิ้งไม่มีงานทำต้องขายของเพื่อจะกิน
น้องบอกว่าเป็นไงบ้าง
อืมหอยอร่อยจริงๆด้วย
นะนิ่มนะแล้วก็หวานนะ
อืม
ล็อก round the clock ใช้ชีวิตวันต่อวันนี่คือเรือนจำที่จำเป็นที่ถูกขังบอกพระเจ้าขอเป็นพังเพื่อจะหนีออกมา
นี่ก็คือสาวคนหนึ่งที่กำลังพุ่งแรงนะครับ
<laughs> จะพุ่งไปไหนคะ
นี่คือสาวดาวรุ่งคนหนึ่งที่กำลังพุ่งแรงในวงการอยู่นะครับโปรดติดตามเขานะครับและติดตาม Bling Kitchen นะครับคราวหน้าเจอกันใหม่ครับผม If we can do it you can do it.
ถ้าข้าทำได้ เอ็งก็ทำได้
จริง ๆ แล้วถ้ากูทำได้มึงก็ทำได้นะครับ แต่เขาน้องเขาน่ารักมากเราก็เลยปล่อยเขาไปนะครับอ่าแต่ต้องรู้นะว่าสาวๆมารายการเราแล้วเขาก็ถามเอ้ยจริงเหรอเราจะพูดได้จริงๆเหรอสรุปแล้ว ถ้ากูทำได้มึงก็ทำได้ ขอบคุณกระจังมากนะครับ ครับผม God bless you ครับสวัสดีครับใจพรทุกคนครับวันนี้
สวัสดีครับ
จะเอาดีหรือว่าร้าย Every day is a hustle day
In this life, so I pray.